สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับ การเปิดโฉมหน้าครั้งแรกของ Android 12 นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ Droidsans นะครับ อันนี้คือโฉมหน้าเบื้องต้นนะครับ ว่า Android 12 จะเป็นหน้าตายังไง แต่ยังไงก็ต้องรองาน Google I/O นะครับ ในกลางปีนี้นะครับ ว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับ ก็จะได้รู้ว่า Android 12 จริงๆ เป็นหน้าตายังไงนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ มาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือ widget นะครับ และฟีเจอร์ใหม่ๆ อันนี้หน้าตา interface ที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ widget นี้เป็นไอคอนที่แบบดูเรียบร้อยนะครับ ดูมีลูกเล่นอะไรมากขึ้นนะครับ อันนี้คือแบบที่เจ๋งนะครับ ส่วนคือธีมหน้าจอคือมันแบบเป็นไอคอนเล็กๆเล็กๆนะครับ ปกติจะมีแค่ เขียนนิดหน่อยๆนะครับ แต่นี้แบบละเอียดชัดเจนละเอียดอย่างดีเลยนะครับ ส่วน Search Bar ก็เป็นสิ่งที่แบบมันดูแบบ คุมโทนดูสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ข้อมูล นี่เป็นข้อมูลธีมนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Android 12 นะครับ โอเคครับ ผมจะให้ดูข้อมูลหนึ่งนะครับ อันนี้ Android 12 จะเป็นชื่อ Snow Cone นะครับ อันนี้ Snow Cone ครับ อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมจะ สามารถมีโหมดมือเดียวด้วยนะครับ แตะฝรั่ง 2 ครั้งเพื่อเปิดงานใช้งาน Android 12 นะครับ มี pairing นะครับ เปิด แอปพลิเคชัน 2 อันพร้อมกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดทั้ง 2 ลิงก์นะครับ จากเว็บไซต์ Droidsans ผมจะแนบเอาไว้นะครับ ในคำอธิบายครับ เจอกันแน่ครับ Android 12 ครับ อีกหลายปีนะครับ แต่แนะนำว่า ใช้ Android 11 รอ Android 11 จะดีที่สุดนะครับ และใช้สนุกครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadget ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ